กระจกข้างมันก็ต้องเห็นประมาณนี้นะครับ ก็ส่วนที่จับโทรศัพท์ก็นี่ขับ200ก็ยังไม่ปลิวนะ
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับ PangPoundPuan Channel นะจ๊ะ วันนี้วันอาทิตย์ใส่เสื้อสีแดง ยูฮู ก็มีน้องๆหลายคนเลยนะครับ ที่มาเม้นทั้งในช่องผมแล้วก็ช่องน้องซ่าว่าเดี๋ยวแป๊บนึงนะ โอเค ก็เฮ้ยพี่ผมอยากรู้ว่าพี่ซื้อกระจกจากไหนที่จับโทรศัพท์ติดยังไง วิธีติดกระจกติดยังไงอะไรอย่างเงี้ยก็เดี๋ยววันนี้ผมจะมารีวิวเจ้าวิธีติดกระจกรวมถึงวิธีการสั่งซื้อทั้งเจ้ากระจกกลมตัวนี้นะครับแล้วก็เจ้าโทรศัพท์ว่าซื้อจากไหน อันดับแรกเลย เดี๋ยวผมขออนุญาตลงทุนแกะมันออกก่อนนะครับก็เดี๋ยวจะแกะทั้งหมดออกก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวติดให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับจะแกะแค่ข้างเดียวนะเพราะว่าผมขี้เกียจหาองศาในการติดอะเรียกว่ามันจัดองศายากครับก็เลยลงทุนแค่ข้างเดียวพอนะครับเดี๋ยวจะติดให้เพื่อนๆดูกันว่าวิธีการติดมันทำยังไงกันบ้างนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะขออนุญาตไปแกะเจ้า2ตัวนี้ออกก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวพอผมแกะแล้วเดี๋ยวเราไปดูวิธีการสั่งซื้อของทั้ง2ชิ้นนี้ก่อนละกันนะครับไปกัน
โอเคครับ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มจากการซื้อกระจกทรงกลมกันก่อนเลยนะครับ ว่าทำยังไงซื้อยังไงก็เนิ่นเลยเปิดโทรศัพท์ขึ้นมาผมคิดว่าทุกคนจะใช้โทรศัพท์อยู่แล้วเนาะไม่ค่อยใช้คอมกันเท่าไหร่ ซื้อในแอป Lazada นะครับ สั่งแอป Lazada นะเข้าไปแอป Lazada ปุ๊บนี่พิมพ์กระจกกลมเล็ก ง่ายๆ มันขึ้นมาเลยเห็นไหมกระจกกลมเล็กๆ เต็มไปหมดเลยนะครับแต่ว่าผมแนะนำนะครับว่าให้หารูปแบบที่มันแบบนี้นี่เห็นไหมมันจะมีตัวโยงมันจะมีสายโยงอยู่ก็คือพยายามเลือกอันที่มันมีตัวเชื่อมแบบนี้ถึงจะใช้กับมอเตอร์ไซค์พวกทรง Sport ได้ก็ประมาณนี้สั่งซื้อเพิ่มลงรถเข็นซื้อใส่บงใส่บัตรอะไรให้เรียบร้อยแล้วก็สั่งซื้อซะ30 บาทได้1ชิ้นก็สั่งซื้อไปเลย2ชิ้นอ่ะประมาณนี้แล้วก็ซื้อรอของแต่อันเนี้ยที่ผมแนะนำนะผมอยากแนะนำให้ทุกคนนะซื้ออันนี้ครับเพราะว่าอันนี้มันส่งมาจากจีนนะจะใช้เวลาประมาณอาทิตย์2อาทิตย์ผมเคยซื้อของไทยอ่ะเดี๋ยวให้ดูอันไหนไม่รู้นะจำไม่ได้แต่ว่าเคยซื้อของประเทศไทยอยู่เนี่ยแหละผมจะบอกว่าใช้แล้วผมต้องสั่งมาใหม่เพราะว่าตัวเชื่อมมันหลวมตัวเชื่อมมันหลวมหมายความว่าเวลาขับรถมอเตอร์ไซค์เงี้ยกระจกมันไหลกระจกมันไหลเองตลอดเลยไม่เหมือนตัวที่สั่งมาจากจีนตัวที่สั่งมาจากจีนมันจะแบบแน่นอะติดทนนานเดี๋ยวไปรอดูในคลิปที่ผมขับออกถนนใหญ่ให้ดูแล้วกันนะครับต่อมาเป็นที่จับโทรศัพท์นะครับวิธีการสั่งซื้อเข้าไปใน
Okay.
Facebook ก่อนเลยอันดับแรกแล้วก็พิมพ์ไปที่คำว่า Pro Mount นี่ Pro Mount ตัวนี้นะ Pro Mount Thailand มันก็จะขึ้นที่จับโทรศัพท์มาแบบนี้กดเข้าไปแล้วก็ไปเลือกดูสินค้านะครับว่าเราต้องการแบบไหนถ้าเกิดรุ่น R6 หรือรถทรง Sport ที่ติดกันสะบัดไปตรงกลางตรงกลางก็คือด้านบนนะไม่ใช่ด้านใต้ของตัวแฮนด์ให้เลือกเป็นเซต L แบบนี้นะครับนี่เลยแล้วก็นี่วิธีการสั่งซื้อก็ตามนี้เลยครับนี่โทรถามอะไรได้หมดนะครับหรือจะ message ไปหาคนขายก็ได้ครับแล้วก็สั่งซื้อโอนเงินใส่ที่อยู่ให้เรียบร้อยแค่นี้เลยวิธีการสั่งซื้อโคตรง่ายไม่มีอะไรเลยครับเพื่อนๆน้องๆทุกคนแค่นี้เลยจบซื้อเสร็จปุ๊บได้ของมาแค่นี้เองโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันที่พอได้ของมาแล้วต้องติดตั้งยังไงกันบ้างนะครับไปกัน
โอเคครับ เมื่อเราสั่งซื้อสินค้าทั้ง2ชิ้นเสร็จเรียบร้อย เรียกว่าสั่งมาเรียบร้อย มาส่งของเรียบร้อย แกะกล่องเรียบร้อยนะ ก็จะได้มาเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้จะเป็นที่จับโทรศัพท์ อันนี้กุญแจบ้านผมไม่เกี่ยว โอเค อันนี้ก็จะเป็นที่จับโทรศัพท์ อันนี้ผมไม่ได้ประกอบให้ดูนะ เพราะว่าน่าจะรู้อยู่แล้วว่าทำกันยังไงนะครับ ก็จะเป็นทั้งหมดแบบนี้ อันนี้เป็นเซต L นะครับสำหรับคนที่ติดกันสะบัด ถ้าเกิดว่าไม่ได้ติดกันสะบัดก็ใช้อีกเซตหนึ่งอ่ะอันนี้สำหรับ R6 นะ รุ่นอื่นก็ใช้ได้นะครับ แต่ว่าผมแนะนำว่าถ้าจะติดพวกที่จับโทรศัพท์หรือกระจกอันนี้เป็นกระจก พอแกะกล่องมาก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้ นี่อันนี้ผมเอาอันเก่ามานะ ก็เอาเจ้าตัวเนี้ยมันจะมี 3M แปะตรงนี้นะครับ แล้วก็เอาเจ้าตัวเนี้ยกับตัวเนี้ยติดเข้าหากันนะครับ แล้วก็จะมีตัวเชื่อม เข้ากับตัวฐานมัน ผมแนะนำว่าให้ติดเป็นใต้ชิวเพราะว่ามันจะชิวมันจะแบบบังลมให้ แล้วก็มันจะทำให้พวกโทรศัพท์หรือกระจกเนี่ยไม่สั่นไม่เคลื่อน โอเค ประมาณนี้ safety ด้วยนะครับ แค่นี้เองง่ายๆ เดี๋ยวไปทำให้ดู โอเค ไปอันดับแรกนะครับ มาเริ่มจากที่จับโทรศัพท์กันก่อน ปกติมันจะเป็นอย่างนี้นะแล้วเราก็ไขน็อตตัวนี้ออก ผมจะบอกว่าน็อตสีดำที่เขาให้มาจากโรงงานเนี่ยมันเป็นน็อตสั้นนะครับ ซึ่งบางทีมันไขแล้วมันเรียกว่ามันไขไม่แน่น ผมก็เลยไปซื้อน็อตแยกมา ถ้าใครอยากได้น็อตยาวๆแบบนี้นะครับ ก็เป็นน็อตเบอร์ 10นะ ไปหาซื้อเอาตามร้านขายน็อตทั่วๆไปอะครับ ทีนี้หลังจากนั้นนะครับ เราก็จะเบาะหลังออกวางไว้ก่อนแล้วก็เอาประแจหกเหลี่ยมอันยาวอันใหญ่อันใหญ่ไม่ใช่อันยาวหยิบออกมาพอไขออกมาเสร็จใช่ไหมแล้วเราก็จะเอาเจ้าตัวน็อตตัวนี้เสียบกับฐานเจ้าตัวนี้พร้อมกับยึดเข้ากับกระปุกน้ำมันเดี๋ยวมาดูกันว่าทำยังไงนี่ยึดเข้าไปแบบนี้โอเคผมทำมือเดียวไม่ถนัดนะครับเดี๋ยวขอไปขันน็อตให้มันแน่นก่อนนี่เราก็จะได้ฐานรูปร่างเป็นอย่างนี้แน่นมากนี่เห็นปะเนี่ย ไม่ขยับขันให้แน่นก็พอนะครับแล้วก็เอาตัวนี้สองตัวนี้ยึดเข้าไปง่ายๆเลยยัดเข้ามาในรู นี่ปุ๊บ แล้วก็ขันให้หลวมขันให้หลวมใช่ไหมนี่มันจะเป็นรูกว้างอย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็ดันเข้าไปแล้วหมุนให้แน่นเนี่ยแค่นี้แค่นี้เลยเสร็จสมบูรณ์ที่จับโทรศัพท์ โคตรแน่นเห็นปะโอเคง่ายๆนะครับหาซื้อกันได้ของโปรเมาเดี๋ยวจะไป test ให้ดูด้วยนะครับเดี๋ยวขอติดกระจกกับตัวโทรศัพท์ให้เสร็จก่อนเหลืออีกอย่างหนึ่งก็มาต่อกันที่เจ้าตัวกระจกอันดับแรกก็ดึง 3M 3M เขาแน่นนะผมบอกเลยคือ 3M มันก็ขึ้นชื่ออยู่แล้วว่ามันแน่นนะก็เดี๋ยวดึงพลาสติกออกก่อนนะครับแบบนี้แล้วก็แปะ 3M เข้าไปที่ฐานข้างใต้ตรงนี้นะครับเลือกมุมดีๆนะฮะแค่นี้เลยแปะลงไปนี่จะได้ฐานเป็นแบบนี้แล้วก็เอา2ตัวนี้ยึดเข้ามากับตัวกระจก ดันเข้าไปให้แน่นแล้วก็เสียบเข้าไป แปะเรียบร้อยเป็นไงแค่นี้เลยโคตรง่ายทุกคนมันไม่ได้ยากเลยนะครับแล้วก็ราคาไม่ได้แพงอะไรเลย30 บาทข้างละเนี่ยทีนี้พอติดกระจกเสร็จแล้วใช่ไหมเราก็ปรับมุมกล้องเอ้ยไม่ใช่มุมกล้องทุยเราก็ปรับมุมของกระจกให้ได้ตามที่เราต้องการแค่นั้นเองมันหมุนได้เห็นไหม หมุนไปมาได้แค่นี้เอง ง่ายจบไม่มีอะไรยากทีนี้เดี๋ยวจะ test ให้ดูให้ทุกคนเห็นมุมกล้องของกระจกแล้วก็การสั่นของเจ้าที่จับโทรศัพท์ด้วยนะโอเคไปกัน
โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมก็กำลังจะไป test กระจกข้างกับความเหนียวแน่นหนึบของเจ้าที่จับโทรศัพท์อันนี้ให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ ก็ที่เห็นนะกระจกข้างมันก็จะมองเห็นประมาณนี้นะครับ ก็ส่วนที่จับโทรศัพท์ก็นี่ประมาณนี่เหนียวแน่นปักนะครับ ไม่มีหลุดแน่นอนนะฮะแต่ว่าต้องอยากให้ทุกคนไขน็อตให้แน่นๆหน่อยนะครับ ก็มุมกระจกข้างนะครับเรียกว่ามันจะติดแขนเรานิดนึงนะครับ เวลาเรามองลอดผ่านตัวกระจกข้างเงี้ยก็พยายามกางศอกนิดนึงก็ได้ครับจะได้เห็นรถหลังที่เขาแบบขับตามมาอะไรอย่างเงี้ยนะฮะส่วนตอนนี้ผมก็กำลังอยู่แถวแถวถนนรัชดานะครับผมก็กำลังขับกลับบ้านนี่แหละครับ ก็อยากให้ทุกคนดูนะครับ ผมจะบอกเลยว่ากระจกข้างเนี้ย คือมันจะมองตอนกลางวันได้อย่างเดียวนะครับ กลางวันกับตอนเย็นๆนะฮะ แต่ว่าตอนกลางคืนเนี่ย ผมไม่แนะนำให้มองกระจกข้างเลย เพราะว่ามันมองไม่เห็นเลยครับ มันค่อนข้างมืดมากเลยทีเดียวนะครับ อันนี้คือจากที่ผมได้ขับมานะครับ แล้วก็ใช้กระจกข้างนี้มาเป็นสักระยะหนึ่งแล้วนะครับ ตอนกลางคืนเนี่ยมันมองไม่ค่อยเห็นนะครับ มันจะมองเห็นแค่ตอนกลางวันนะครับ ก็ตอนกลางคืนก็พยายามหันๆเอาละกันนะครับ แต่ตอนกลางวันเนี่ยใช้งานได้จริงๆนะครับ โอเค ต่อมาก็จะเป็นเรื่องของที่จับโทรศัพท์นะครับ ไม่ว่าจะขับด้วยความเร็วเท่าไหร่ก็ตามนะครับ ตอนนี้ก็ขับไป100 กว่าแล้วนะครับ ทั้งที่จับโทรศัพท์ทั้งตัวกระจกนะฮะ มันเหนียวแน่นหนึบจริงๆนะครับ ไม่มีเลื่อนไม่มีเรียกว่าหลุดเลยนะครับ เพราะว่า หลักๆคือมันอยู่ใต้ชิวด้วยนะครับ แต่ สำคัญเลยนะฮะต้องติด 3M ให้แน่นนะครับ เจ้าตัวกระจกเนี่ย ส่วนเจ้าตัวโทรศัพท์เนี่ยก็ไขน็อตให้แน่นแค่นั้นก็พอนะครับ ขับ 200 ก็ยังไม่ปลิวนะ ทั้งกระจกทั้งตัวโทรศัพท์นะครับ ประมาณนี้ก็รีวิวเจ้าตัวกระจกกับ ตัวที่จับโทรศัพท์ ก็มาขับกันให้เห็นแค่ประมาณนี้ก็พอนะครับ เล็กๆน้อยๆ เอาให้ทุกคนได้เห็นเป็นภาพจริงๆว่า มันมองได้จริงนะ แต่ที่ผมบอกนะครับ มันมองเห็นแค่ตอนกลางคืนนะครับดังนั้นก็ พยายามขับขี่รถตอนกลางวันนะปลอดภัยที่สุดแล้วนะครับ ส่วนตอนกลางคืนมันก็ขับรถอันตรายแล้วนะครับ ก็อยากให้ขับขี่กันอย่างปลอดภัยนะครับ กระจกข้างนี่มันมีแล้วมันก็มีประโยชน์จริงๆนะครับ เราจะได้ไม่ต้องหันซ้ายหันขวา เราจะได้มองรถด้านหน้าอยู่ตลอดเวลาด้วยนะครับ โอเค ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับใครหลาย ๆ คนที่ขับรถ Sport และอยากจะมีกระจกข้างติดเล็ก ๆ น้อย ๆ เอาไว้มองตอนกลางวันกับที่จับโทรศัพท์ เอาไว้มองแผนที่หรือว่าเอาไว้ใช้งานขณะที่รถติดนะครับ อย่าไปเล่นตอนขับรถนะเฮ้ยโคตรอันตรายนะครับผมเจอมาหลายท่านแล้วโอ้โหขับรถคุยโทรศัพท์เล่นโทรศัพท์เนี้ยโอ้โหผมไม่โอเคเลยนะ ถ้าเป็นเฉพาะมอเตอร์ไซค์นะ ถ้ารถยนต์ก็มันก็ยังปลอดภัยกว่า แต่ก็ไม่ควรเล่นโทรศัพท์ไปขับรถไปนะครับ ก็สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะฮะที่รับชมจนจบนะครับผม ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด sub แล้วก็ขอฝากช่อง PangPoundPuan ไว้ในดวงใจของทุกคนด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ